สวัสดีครับ กับผมนาย ธราเทพ เตียวอนันต์ รหัส 1640600910 เลขที่16167 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เทคโนโลยีและนวัตกรรม บริการป่วยใจแชทกับคุณหมอ และนักจิตวิทยาครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ครับ ทุกคนเคยเป็นไหมครับ ป่วยกายก็ไปหาคุณหมอตามคลินิก แต่ป่วยใจนี่สิ เราจะไปหาใครดี จบกันสักทีนะครับสำหรับการต้องเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว มาเล่ามาปรึกษากับจิตแพทย์ และนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญกันเถอะครับ ไม่ต้องไปคลินิกหรือโรงพยาบาล เพียงแค่เปิดโทรศัพท์มือถือมา ก็สามารถปรึกษาและพูดคุยกับคุณหมอและนักจิตวิทยาได้แล้ว โดยจองช่วงเวลาผ่านแอปรักใจ แอปสำหรับผู้คนที่ต้องการคนรับฟังและให้คำปรึกษา รวมไปถึงให้คำแนะนำในการรักษาอาการทางจิตต่างๆ ครับ ครับ กลยุทธ์ SLOTH S มีการใช้แอปเป็นตัวกลางในการจัดการเวลาในการนัดคุยผ่านทางออนไลน์ L มีการจัด UI ให้เป็นมิตรต่อผู้ใช้งานทำให้ใช้งานได้ไม่ยาก O เป็นการพูดคุยกับจิตแพทย์และนักจิตวิทยาตัวจริงทำให้ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม จึงเป็นแรงจูงใจให้คนมาใช้บริการ T บริการให้คำปรึกษาสามารถขอรับบริการได้โดยผ่านทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน H ผู้บริโภคได้รับคำแนะนำในการรับฟังที่ดี ซึ่งเป็นบริการที่น่าพึงพอใจจากกลุ่มจิตแพทย์และนักจิตวิทยาครับ ครับ ต่อไปเป็นโมดูลที่นำมาใช้นะครับ โมดูลที่นำมาใช้ได้แก่ UX UI โดยการใช้งานแอปพลิเคชันให้ประสบการณ์ที่สะดวกสบายแก่ผู้ใช้ และได้มีรูปแบบของการใช้งานที่เรียบง่ายและเป็นมิตรใช้งานง่าย และโมดูลอีกอันหนึ่งคือ IoT and IoE โดยมีการสั่งใช้งานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ทั้งการนัดคุย การ call โทร call ไปรวมไปจนถึงการวิดีโอคอลจะเป็นการใช้งานผ่านมือถือสมาร์ทโฟนทั้งหมดเลยครับ ครับสำหรับผมนาย ธราเทพ เตียวอนันต์ก็ขอจบการนำเสนอ Project Final แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ